ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ มันเป็นประโยคที่เปรียบเปรยเนาะว่าบางทีเราไม่สูญเสียอะไรไปก่อน เราไม่ค่อยเห็นคุณค่ากับมัน บางทีครับความสัมพันธ์ในชีวิตเรา ที่จริงๆ มันมีมูลค่าสูงมากครับ แต่เพราะคุณเพิกเฉยกับมัน โอมอยากจะมาแชร์คลิปนี้เพราะโอมอยากให้คุณรักษาของที่คุณมีค่าที่เรียกว่าความสัมพันธ์นะครับ ผมมีชุดคำถาม 4 อันนะครับที่อยากฝากเป็นการบ้านให้กับคุณ และถ้าคุณทำเสร็จอ่ะผมอยากให้คุณมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าผลลัพธ์เป็นไงบ้าง ผมอยากให้คุณไปหาคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขา รักในที่นี้เพื่อนก็ได้นะ ครอบครัวก็ได้ ผมอยากให้คุณถามเขา 4 คำถามนี้ครับ 1 ครับ อยากให้ฉันทำอะไรเพิ่มขึ้นไหมคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่เราจะได้ยินความคาดหวังของคนตรงหน้าครับ ว่าเขาจริงๆนั้นอยากให้เราทำอะไรเพิ่มไหม2ครับ อยากให้ฉันทำอะไรลดลงไหม บางครั้งครับ ความพอดีของคุณอาจจะทำให้คนอีกหนึ่งคนรู้สึกว่าอึดอัด คุณลองถามเขาดูครับ เพื่อจะได้ยินว่าอะไรคือความพอดีของคนตรงหน้าครับ3ครับ อยากให้เราเริ่มต้นทำอะไรไหม บางครั้งเนาะเราใช้ชีวิตของเราอยู่ไปเรื่อยๆครับ แต่กับความสัมพันธ์ที่ดี คุณอาจจะละเลยบางสิ่งบางอย่าง คนบางคนอาจจะรอคอยให้คุณพาเขาออกไปดินเนอร์ดีๆ สักครั้ง การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนั้นมันดีขึ้นมาก็ได้ และคำถามที่ 4 ครับ อยากให้เราหยุดทำอะไรไหมที่กำลังทำอยู่ บางครั้งมันอาจจะเป็นหลาย ๆ เรื่องครับที่เราคิดว่ามันโอเค คุณอาจจะเป็นคนที่ติดบุหรี่มาก ๆ แต่คุณอาจจะทำให้ลูกของคุณนั้นสุขภาพเสียอยู่ แล้วเขาเองก็เป็นห่วงสุขภาพคุณงั้นการถามคำถามแบบนี้ครับมันต้องเริ่มต้นด้วยใจที่เปิดกว้างมาก ๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคุณจะได้ยินสิ่งที่คุณบางทีอาจจะไม่ถูกใจครับ แต่ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้คุณไม่ต้องรอให้เห็นโลงศพก่อน ค่อยหลั่งน้ำตา ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่ามันคุ้มค่าไหมในการที่รักษาสิ่งดีๆไว้ใกล้ตัวคุณ เพราะบางครั้งชีวิตของเรามันสั้นกว่าที่เราคิด รักใครอยากดูแลใคร ลองเอา 4 คำถามเนี้ยส่งไปให้เขาดูก็ได้ แล้วคุณลองตอบตัวเองด้วยนะครับ ว่าคุณคาดหวังอย่างนี้กับความสัมพันธ์รอบข้างกับคุณอย่างไรกันบ้าง
และถ้าคุณนะครับเป็นคนที่สนใจเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองการ coaching จิตวิทยาสื่อประสาทและการสะกดจิตบำบัด อย่าลืมกดไลค์กับเพจ OMEHARIN ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมและคุณเราจะ break through ไปด้วยกันกับ LifeEnricher ครับ